กัดมือย่างดี
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
ของแท้
ป้องไปผู้ทุกคนของแท้กำลังเก็บอีปูพี่น้อง คนไหนอีปูฝนตกมาใหม่
สนใจบ่สนใจก็บอกมา
ยกยกอีท้องอีปูขึ้นโดท้องอีปูพวกน่ะพี่น้องอีปู
สนใจบ่
ท้องอีปู
สนใจสั่ง
พี่พี่พี่มันแลนมาตั้งพี่ เจ็บ ให้เขียนมาบ้านเขาพี่น้อง ของแท้พ่อของแท้ของแท้เจ็บอีปู
เก็บปูเก็บปู
ของแท้เจ็บอีปูพี่น้องของแท้เจ็บอีปู ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ ขึ้นแล้ว หน้าไอ้ตาลเนี่ยขึ้นแล้ว ไอ้ตาลนอด <laughs> น้องชายเก็บอีเก็บอีปูมันจะขามมาทางปีเขาว่า เขาจะขามมาหา เขาจะขามมาทางพี่ว่าสันอีปูว่าสันว่า
กินปูไหม
เอาอีปูไปขัวกินกันตำบักฮุง
สนใจบ่
พี่น้องเขาว่าสนใจบ่ว่าสัน
สั่งเลย
ช่างได้พุ่นอีปู อีปูอีปู
หมดแล้ว
หลายหลายพี่น้องมันจะมากัดเขาก็เลยเจ็บออก ตอนนั้นจะมา หนีบเขากัดเขา อีตาหนึ่งแล้วกำลัง <laughs> รถเบิดแบตพี่น้องจะได้จูงเมียละก่อย ว่าได้ชาร์จรถเบิดแบต <laughs> เมียตายเลยมันจูงรถเมีย มาบ้านเขาพี่น้อง <laughs> มันใหญ่เล่าอั่นเจ็บอีปู อืมมันใหญ่ตาหนึ่งเล่าเจ็บอีปู ว่าได้จ้าถ้าเมียแล้วพี่น้องสิเมียแล้วเพราะว่าได้จูงคนบ้าน เพราะว่าจะจูงรถฮอดบ้าน ว่ารถเบิดแบต ลืมชาร์จมาบ้านเขา สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องสวัสดีจ้า